ตื่นแต่เช้า ต้องไปทำงาน เจอเรื่องราวมากมายทั้งดีและร้าย เจ้านาย เพื่อนร่วมงานแต่ละวัน กลับบ้านมืดค่ำเหนื่อยล้าใจ
ศาลพิพากษาค้างค่าปรับใบสั่งจราจรสามารถต่อภาษีรถยนต์ได้ตามปกติค่ะ คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าคนที่ค้างค่าปรับใบสั่ง จะไม่สามารถต่อภาษีรถยนต์ได้ ต่อมาค่ะมีเจ้าของรถยื่นฟ้องกรมการขนส่งทางบก อธิบดีกรมการขนส่งทางบกสำนักงานขนส่งกรุงเทพพื้นที่ 5 นายทะเบียน และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หลังจากที่ไปต่อทะเบียนรถยนต์ประจำปี แต่ว่านายทะเบียนกรมการขนส่งทางบกไม่ออกป้ายภาษีวงกลมให้ค่ะ กลับได้แค่ใบเสร็จชำระค่าภาษีประจำปี แล้วก็ประทับตาบอกว่าใช้แทนเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีไม่เกิน 30 วันให้แทน พร้อมเอกสารแสดงรายละเอียดข้อมูลการกระทำความผิดตามกฎหมายจราจร กรณีขับรถเร็วค่าปรับ 500 บาท ซึ่งเจ้าของรถบอกว่าข้อตกลงที่ทำขึ้นระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และกรมการขนส่งทางบกเพียงฝ่ายเดียว เป็นการละเลยไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการของพรบจราจรทางบก จึงไม่มีอำนาจในการชะลอการออกป้ายภาษีวงกลมให้กับเจ้าของรถที่ค้างชำระค่าปรับจราจร เพราะว่าหลักการชำระภาษีรถเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวรถ แต่ว่าการกระทำผิดกฎหมายจราจรเป็นเรื่องของตัวบุคคล การนำสองเรื่องมาเชื่อมโยงกันจึงไม่ถูกต้องค่ะ เพราะว่าคนขับอาจไม่ใช่เจ้าของรถ การบังคับทางอ้อมให้เจ้าของรถต้องยินยอมชำระค่าปรับโดยไม่ได้ใช้สิทธิทางกฎหมาย ล่าสุดวันนี้ค่ะศาลปกครองกลางพิพากษาให้นายทะเบียนตามพรบจราจรทางบก ออกเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีรถประจำปีให้แก่เจ้าของรถภายใน 3 วัน นับตั้งแต่วันที่คดีถึงที่สุด และให้กรมการขนส่งทางบก ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่เจ้าของรถ เป็นเงิน 3,151 บาท 50 สตางค์พร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 3 ต่อปี สรุปง่ายๆก็คือกรณีที่ค้างค่าปรับใบสั่ง เรายังสามารถไปต่อทะเบียนภาษีได้ตามปกติค่ะ แต่ถ้าทำผิดกฎจราจรยังคงต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเช่นเดียวกันค่ะ
ไม่ยอมแพ้ เพราะรู้ว่าทุกวันมีความหมาย แม้จะเหนื่อยล้า แต่ใจยังสู้ไปเพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า